แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 21 มกราคม 2569 นะครับผม วันนี้ได้เด่น 2 รอง 8 ครับผม ตัวเน้น 22 กับ 86 นะครับ เด่น 2 รอง 8 เน้น 22 กับ 86 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ 21 ครับผม มกราคม 2569 นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 2 ครับผม เด่น 2 รองเป็น 8 นะครับ เด่น 2 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 622 ครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้086ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา3ตัวเด่นนะครับผม622นะครับผมแล้วก็3ตัวรองครับผม086นะครับ มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2ครับผมเด่น2เด่น3ตัว622นะครับเราก็จะตัด2ตัวเด่นได้22ครับผม22นะครับผม26ครับผม เด่น2รอง8นะครับผมเด่น2รวมกัน2เด่นรองรวมกันครับผม28นะครับ รอง8ครับผมรอง3ตัว086นะครับผม เราก็จะตัด2ตัวรองได้80ครับผม80กับ86นะครับผม ตัวกันนะครับผมวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองนะครับผม06ครับผม แล้วก็จะมีตัวแปลงนะครับผมตัวแปลงเรามีเลข26กับ28นะครับผมก็จะแปลงเป็น66นะครับผม26ก็6 2ตัวครับผมแล้วก็28ครับผม28ก็จะเป็น8 2ตัวนะครับผม4ตัวนะครับผม4ตัววันนี้ครับผม8622ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันพุธที่ 21 มกราคม 2569 นะครับผม4ตัวครับผม8622นะครับเด่น2รอง8ครับผมเด่น3ตัว622รอง3ตัว086ครับผม4ตัวนะครับผม8622ครับเด่น2รอง8นะครับผมเด่น3ตัว622รอง3ตัว086ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม22 26 28รอง2ตัว80 86ตัวกันเป็น06 66แล้วก็88นะครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ22 26 28รอง2ตัว80 86ตัวกันเป็น06 66แล้วก็88นะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น2รอง8นะครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น2รอง8ครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่22ครับผม22กับ86นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่22กับ86ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ